เทียบกันได้ไหม เรือบรรทุกเครื่องบินลำใหม่ของจีน Fujian กับเรือ USS Jerald R. Ford ของสหรัฐ Fujian เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 3 ของกองทัพเรือจีน มีความพิเศษทั้งเป็นการต่อเรือขึ้นเองภายในประเทศจีน ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินต่อเองลำแรกของจีน ก่อนหน้านี้2ลำแรกเป็นการซื้อเรือมือสองจากต่างประเทศมาใช้งาน ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ Fujian คือ เป็นเรือลำแรกเช่นเดียวกัน ที่จะใช้ระบบส่งเครื่องบินด้วยเครื่องดีดแม่เหล็กไฟฟ้า หรือ EMAL เทียบชั้นเรือ Jerald R. Ford ของสหรัฐเลยทีเดียว ทั้งการต่อเรือเองในประเทศ และการใช้เครื่องดีดแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้หลายคนมักจะนำไปเทียบกับ USS Jerald R. Ford ว่ามีศักยภาพเทียบเคียงกันได้ แต่ในคลิปนี้จะชี้ให้เห็นว่า แผนของกองทัพเรือจีนนั้นยังไม่ใช่เรือ Fujian ที่จะไปเบียดแย่งความยิ่งใหญ่เหนือสหรัฐได้ เนื่องจากเรือ Fujian ลำนี้เป็นแค่เรือทดสอบเทคโนโลยีการต่อเรือ เทคโนโลยีระบบส่งเครื่องบินด้วยเครื่องดีดแม่เหล็กไฟฟ้า หรือ EMAL ระบบดาดฟ้าเรือ การทดสอบการใช้งานเครื่องบินขับไล่ทั้ง J15T เครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ J15DT และเครื่องบินขับไล่ล่องหนลำใหม่ล่าสุดอย่าง J35 เหล่านี้ล้วนเป็นพื้นฐานให้กับเรือบรรทุกเครื่องบินลำต่อไป คือ Type 004 ที่จะเน้นการติดตั้งเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ เพื่อข้ามขีดจำกัดการใช้พลังงานแบบไม่จำกัดระยะทาง เหมือนเรือบรรทุกเครื่องบินของฝั่งสหรัฐ ซึ่งปัญหาของเรือ Fujian ที่เด่นชัดและชี้ชัดได้เลยว่ายังเทียบชั้นเจอรัลอาร์ฟอร์ดไม่ได้ นั่นคือเรือ Fujian ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเป็นพลังงานหลักให้กับเรือทำให้ต้องบรรทุกเชื้อเพลิงไปในปริมาณมากไปด้วยตลอดการเดินทาง ไปไหนไกลไม่ได้ ต้องคอยเติมเชื้อเพลิง ต้องการการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ตลอดเวลา ปัญหานี้จะได้รับการแก้ไข ในการต่อเรือบรรทุกเครื่องบินลำต่อไปคือ Type 004 อย่างแน่นอน สมมุติเรานำเรือบรรทุกเครื่องบินทั้งสองลำ คือเรือ Fujian กับเรือบรรทุกเครื่องบินเจอรัลอาร์ฟอร์ดมาเทียบกันคร่าวๆพอให้เห็นภาพ เริ่มต้นที่ขนาดเรือ เรือ Fujian มีระวางขับน้ำ 85,000 ตัน บรรทุกเครื่องบินและอากาศยานได้ประมาณ 50 ลำ ดาดฟ้าเรือมีทางวิ่ง 3 ทางวิ่ง ส่วนอาร์ฟอร์ดมีระวางขับน้ำ 100,000 ตัน บรรทุกเครื่องบินและอากาศยานได้ประมาณ 75 ลำ ดาดฟ้าบินมีทางวิ่งขึ้น 4 ทางวิ่ง ทำให้สามารถปล่อยเครื่องบินได้เร็วกว่าเรือ Fujian ถึง 33% ระบบการส่งเครื่องบินใช้เครื่องดีดแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งคู่ขึ้นอยู่กับสมรรถนะของระบบและประสบการณ์ในการใช้งาน ต่อไปคือระบบพลังงานหลักของเรือ เรือ Fujian ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบเก่า มีข้อจำกัดมาก ส่วนอาร์ฟอร์ดใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ พลังงานไม่จำกัดระยะทาง อายุการใช้งาน 50 ปี โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ส่วนระบบอาวุธไม่ขอวิจารณ์ครับ ขึ้นอยู่กับคนสั่งยิง อาวุธธรรมดาอยู่กับคนพาลก็อันตรายเหมือนกันครับ ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นตัวยืนยันว่า Fujian จะยังไม่ใช่เรือบรรทุกเครื่องบินที่จะมาเทียบ USS Jerald R. Ford ได้ แต่อนาคตเมื่อจีนสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์เสร็จเมื่อไหร่ เมื่อนั้นเลยครับ จะไม่มีใครมาหยุดกองเรือของจีนได้อย่างแน่นอน เพราะเมื่อเทคโนโลยีพร้อม จีนจะสร้างเพิ่มได้อย่างรวดเร็วจนน่ากลัวเลยล่ะครับ